สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Citytrail Talk Podcast EP 214 วันนี้เราจะพูดถึงเทคนิคใหม่ๆ ในการฝึกซ้อมเพื่อเพิ่มความเร็วและความอึด พร้อมเคล็ดลับจากนักวิ่งมืออาชีพที่จะช่วยให้คุณวิ่งได้ดีขึ้น เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องวิ่งกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการฝึกวิ่งแบบ Interval ที่หลายคนรู้จัก แต่จะลงลึกในแนวคิดที่เรียกว่า I-Pace ของโค้ชดังระดับโลก ดร. Jack Daniels ค่ะ คือหลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ Interval ก็วิ่งเร็วๆ สลับพักใช่ไหมหรอ แต่ I-Pace เนี่ยเหมือนจะมีอะไรที่เฉพาะเจาะจงกว่านั้นนะคะ
ใช่ครับ คนส่วนใหญ่มักจะคิดแบบนั้นจริง ๆ ครับว่า Interval คือต้องแรงสุด แต่ I-Pace ของ Daniels เนี่ยเป้าหมายหลักเขาชัดเจนมาก คือเน้นพัฒนา VO2 max ครับ ไม่ใช่แค่ตัวความเร็วอย่างเดียว
VO2 max ที่เขาชอบพูดกันว่าเป็นเหมือนขนาดเครื่องยนต์ของนักวิ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนเลย มันคือการเพิ่มสมรรถนะทางแอโรบิก ให้เครื่องยนต์เราใหญ่ขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ฝึก speed ปลายเท้าอย่างเดียวนะครับ
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ งั้นวันนี้เรามาดูกันให้ลึกเลยนะคะว่าหลักการจริง ๆ ของ I-Pace คืออะไร แล้วจะเอาไปปรับใช้ในการซ้อมของเราได้ยังไงบ้าง อ้างอิงจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ เริ่มกันที่คำว่า I-Pace เลยค่ะ ตามแบบฉบับของ Jack Daniels เนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ I-Pace เนี่ย มันคือการฝึก interval รูปแบบหนึ่ง ที่เราจะวิ่งซ้ำๆกันหลายรอบ ที่ความเข้มข้นหรือ intensity สูงระดับหนึ่งครับ ซึ่ง Daniels เขากำหนดไว้ว่า ต้องเป็นความเข้มข้นที่ไปกระตุ้น VO2 max ได้เต็มที่ ก็คือประมาณ 95-100%ของค่า VO2 max ของเรา
อ๋อ ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ของ VO2 max เลย
ใช่ครับ หรือถ้าจะดูง่ายๆจาก heart rate ก็ได้ครับ มันจะอยู่แถวๆ 98 ถึง 100%ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของเรา ในช่วงท้ายๆของแต่ละรอบวิ่งนะครับ
ขอขยายความเรื่อง VO2 max อีกนิดได้ไหมคะว่าทำไมมันถึงสำคัญนักกับการฝึกแบบนี้คะ
ได้ครับ คือ VO2 max หรือชื่อเต็มๆ Maximal Oxygen Uptake เนี่ย มันคือปริมาณออกซิเจนสูงสุดเลยนะครับ ที่ร่างกายเราสามารถรับเข้าไป ขนส่งไปให้กล้ามเนื้อ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริง ๆ ใน 1 นาที ตอนที่เราออกกำลังกายหนักมากๆ
อือฮึ
มันเลยเป็นเหมือนตัวชี้วัดความฟิตของระบบหัวใจหลอดเลือดปอดที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลย ถ้าค่านี้สูงก็เหมือนที่บอกครับ เครื่องยนต์เราใหญ่ขึ้น แรงขึ้น
ก็คือจะวิ่งได้เร็วขึ้น หรือไม่ก็วิ่งที่ความเร็วเท่าเดิม แต่เหนื่อยน้อยลงประมาณนั้นไหมคะ
ใช่เลยครับ ผลลัพธ์เป็นแบบนั้นเลย
แสดงว่าเป้าหมายจริง ๆ ของ I-Pace เนี่ยไม่ใช่แค่การวิ่งให้เร็วที่สุด แต่เป็นการเหมือนสะสมเวลาที่ร่างกายเราได้ทำงานหนัก ๆ ที่ระดับ VO2 max ให้ได้เยอะที่สุดในการซ้อมครั้งนั้น ๆ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย Daniels เขาพบว่าร่างกายเรามันต้องใช้เวลาสักพัก ประมาณ 2 นาทีนะครับ กว่าที่การใช้ออกซิเจนมันจะไต่ระดับขึ้นไปถึงจุด VO2 max จริง ๆ หลังจากที่เราเริ่มวิ่งที่ intensity ระดับ I-Pace
อ๋อ คือเริ่มวิ่งปุ๊บไม่ได้ถึงเลย ต้องรอแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ ดังนั้นเขาเลยแนะนำว่าช่วงที่เราวิ่งหรือ workout เนี่ย ควรจะนานประมาณ 3-5 นาที
3-5 นาที
ครับ เพราะมันนานพอที่จะผ่านช่วง 2 นาทีแรกไป แล้วก็มีเวลาแช่อยู่ที่ระดับ VO2 max จริง ๆ จัง ๆ ให้เกิดการกระตุ้นที่ตรงเป้าหมาย ลองนึกภาพวิ่ง 5 นาที อาจจะได้เวลาที่ VO2 max จริง ๆ สัก 3 นาทีอะไรแบบนี้ครับ พอทำซ้ำๆหลายๆรอบ มันก็เป็นการสะสมเวลาตรงนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันดีกว่าพยายามวิ่งยาวรวดเดียวจนหมดแรง เพราะแบบนั้นอาจจะได้เวลาที่ VO2 max ไม่เยอะเท่า
เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะวิ่งเร็วสุดชีวิตแล้วหมดแรงเร็วๆ ก็ให้วิ่งที่ความเข้มข้นที่พอดีเพื่อให้ไปถึงจุด VO2 max แล้วก็ค้างอยู่ตรงนั้นให้นานพอในแต่ละรอบ แล้วก็ทำซ้ำๆเอา ทีนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เรื่อง intensity กับ speed อันนี้ดิฉันว่านักวิ่งหลายคนน่าจะยังสับสนอยู่นะคะ คือคิดว่าวิ่งเร็วๆ ก็คือ intensity สูงเสมอไป
เป็นจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเลยครับ intensity เนี่ยมันคือระดับความพยายามหรือความหนักทางสรีรวิทยาจริง ๆ ที่ร่างกายเรารับรู้ ไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ VO2 max หรือเปอร์เซ็นต์ HR max
อือฮึ
ส่วน speed คือความเร็วที่ตัวเลขมันโชว์บนนาฬิกาเราจริง ๆ pace กี่นาทีต่อกิโลอะไรแบบนั้น ในการซ้อม I-Pace เนี่ยหัวใจหลักคือ intensity ครับ ไม่ใช่ตัวเลข speed เสมอไป
ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ สมมุติว่านักวิ่งคนหนึ่งคำนวณค่า VDOT จากผลแข่งล่าสุดมาแล้ว ได้ I-Pace บนทางเรียบปกติคือ pace 5.00 นาทีต่อกิโลเมตร
ค่ะ
แต่พอวันซ้อมจริงต้องไปวิ่งขึ้นเนิน หรือวันนั้นลมแรงมาก ลมต้านหน้าสุดๆ เลย การที่เขาพยายามจะฝืนวิ่งให้ได้speed 5.00 นาทีต่อกิโลเท่าเดิมเนี่ย มันอาจจะทำให้ intensity หรือความพยายามจริง ๆ ของร่างกายเขา มันพุ่งเกินระดับ VO2 max ไปแล้ว กลายเป็นต้องไปดึงพลังงานแบบ anaerobic มาใช้เยอะขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายของ I-Pace ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เพราะงั้นสิ่งที่ควรทำก็คือต้องลด speed ลงครับ ยอมให้ pace บนนาฬิกามันช้าลง เพื่อให้ intensity มันยังคงอยู่ที่ระดับเดิม ความรู้สึกเหนื่อย หรือดู heart rate ช่วงท้ายๆของรอบวิ่ง มันควรจะใกล้เคียงกับตอนที่เราวิ่งบนทางเรียบปกติ
โห อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เหมือนต้องฟังเสียงร่างกายความรู้สึกตัวเองให้มากขึ้น ไม่ใช่จ้องแต่ตัวเลข pace อย่างเดียว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า intensity ที่เราวิ่งอยู่เนี่ย มันเหมาะสมแล้วจริง ๆสำหรับ I-Pace ค่ะ
เบื้องต้นเลยเราก็ใช้ค่า VDOT จากผลแข่งล่าสุดนั่นแหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นในการกำหนด pace มันจะมีตารางมีแอปช่วยคำนวณอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
แต่ว่าในการซ้อมจริงเนี่ยต้องดูหน้างานด้วยเสมอ ดูสภาพแวดล้อม เนิน ลม อากาศร้อนหนาว แล้วก็สภาพร่างกายเราวันนั้นด้วย อาจจะใช้ RPE หรือ Rate of Perceived Exertion คือระดับความรู้สึกเหนื่อยของเราประเมินควบคู่ไปด้วยก็ได้ครับ เช่น คุณจะรู้สึกว่ามันหนักนะ แต่ก็ยังพอพูดเป็นประโยคสั้นๆ ได้ช่วงท้ายๆรอบ
อือฮึ
หรือจะดูโซน heart rate ประกอบก็ได้ครับ ให้มันขึ้นไปแตะๆ 98 ถึง 100% HR max ในช่วงท้ายๆของรอบวิ่ง อันนี้ก็จะช่วยยืนยันได้ดี สิ่งสำคัญที่แดเนียลเขาเน้นมาก ๆ เลยคือ อย่าพยายามวิ่งเร็วกว่า I-Pace ที่กำหนดมานะครับ
ทำไมล่ะคะ เร็วกว่าก็น่าจะดีกว่าสิ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ เพราะการวิ่งเร็วกว่า I-Pace เนี่ย มันไม่ได้ช่วยกระตุ้น VO2 max เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แต่มันจะไปเพิ่มภาระจากระบบ anaerobic แทน ทำให้เกิดแลคเตตสะสมเร็วขึ้น เหนื่อยเร็วขึ้น ล้าเร็วขึ้น
อ๋อ
ผลก็คืออาจจะจบเซตไม่ไหว หรือรอบหลังๆ คุณภาพตก pace ร่วง แบบนี้ก็ไม่ดีครับ
เป็นกับดักจริง ๆ ค่ะ อันนี้นักวิ่งหลายคนน่าจะเคยเป็น คือพยายามวิ่ง interval รอบแรก ๆ ให้เร็วที่สุด แล้วรอบหลัง ๆ ก็หมดแรง pace ตกฮวบเลย แสดงว่าจริง ๆ แล้วการคง intensity ให้มันสม่ำเสมอทุกรอบสำคัญกว่าการวิ่งให้เร็วที่สุดในแต่ละรอบนะคะ พอเราเข้าใจเรื่อง intensity แล้ว มาถึงการออกแบบ workout บ้างค่ะ ว่าต้องวิ่งนานแค่ไหน พักยังไงถึงจะดีที่สุดสำหรับ I-Pace คะ
ครับแดเนียลส์เขาก็มีแนวทางค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับช่วงวิ่งหรือ Workbout เนี่ย อย่างที่บอกไปตอนต้นคือ 3-5 นาทีต่อรอบ
ค่ะ 3-5 นาที
ครับ เขามองว่าเป็นช่วงเวลาที่มันลงตัวที่สุด คือนานพอที่จะกระตุ้น VO2 max ได้เต็มที่แล้ว แต่ก็ไม่นานเกินไปจนกระทั่งแลคเตตมันสะสมสูงเกิน จนทำให้ต้องลดความเร็วหรือหยุดซ้อมก่อนกำหนด
แล้วถ้าปกติซ้อมเป็นระยะทางล่ะคะ เช่น 800 เมตร หรือ 1,000 เมตร จะใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดหน่อย โดยเฉพาะกับนักวิ่งที่อาจจะไม่ได้เร็วมากนัก Daniels แนะนำว่านักวิ่งที่มีค่า VDOT ต่ำกว่า 66 เนี่ย
ค่ะ VDOT คือค่าที่บอกระดับความฟิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้า VDOT ต่ำกว่า 66 เขาแนะนำว่าไม่ควรวิ่ง interval เกิน 1,200 เมตรต่อรอบ เพราะอาจจะใช้เวลาเกิน 5 นาที ซึ่งมันจะทำให้ความล้าสะสมมากไป อาจจะผิดวัตถุประสงค์ไปหน่อย
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ในกรณีนี้อาจจะเปลี่ยนไปจับเวลาแทนก็ได้ครับ เช่นกำหนดเลยว่าวิ่ง 4 นาที แทนที่จะวิ่ง 1,200 เมตร แบบนี้ก็จะช่วยควบคุม intensity กับระยะเวลาให้อยู่ในกรอบที่ต้องการได้ดีกว่า
แล้วช่วงพักหรือ recovery ล่ะคะสำคัญแค่ไหนแล้วต้องพักยังไงคะ
สำคัญมาก ๆ ครับ และควรจะเป็น active recovery เสมอ
Active recovery คือยังไงคะ
คือการจ็อกเบา ๆ หรือเดินเร็ว ๆ ครับ ไม่ใช่หยุดยืนนิ่ง ๆ หรือนั่งพักไปเลย
อ๋อ ต้องเคลื่อนไหวตลอด
ใช่ครับ การเคลื่อนไหวเบา ๆ เนี่ยมันช่วยเร่งการกำจัดของเสียอย่างเช่นแลคเตตออกจากกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นอีกคือ มันช่วยให้ระดับ VO2 หรือการใช้ออกซิเจนของเรา มันไม่ตกลงไปมากนักระหว่างพัก
อือฮึ
พอเราเริ่มวิ่งรอบต่อไป ร่างกายมันก็จะกลับไปสู่ระดับ VO2 max ได้เร็วขึ้นอีก อาจจะใช้เวลาแค่ประมาณ 30 วินาทีก็ถึงแล้ว เทียบกับถ้าหยุดพักนิ่ง ๆ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นนาที 2 นาทีเหมือนรอบแรก
โห เทคนิคนี้ดีจังเลยค่ะ ทำให้เข้ารอบต่อไปได้เร็วขึ้น รักษาความเข้มข้นได้ต่อเนื่องขึ้น
ครับ ส่วนระยะเวลาพักก็ควรจะเท่ากับหรือน้อยกว่าระยะเวลาของช่วงวิ่งก่อนหน้าเล็กน้อยครับ Work Rest Ratio ก็ประมาณ 1.1 หรือน้อยกว่านั้นนิดหน่อย
เช่น วิ่ง 4 นาทีก็พักจ็อกไม่เกิน 4 นาที
ถูกต้องครับ อาจจะ 3 นาทีครึ่ง หรือ 4 นาทีประมาณนั้น
แล้วปริมาณรวมทั้งหมดของ I-Pace ใน 1 สัปดาห์ล่ะคะ ควรจะทำแค่ไหน เพราะฟังดูมันเป็นการซ้อมที่หนักเอาเรื่องเลยนะคะ
นี่คือจุดสำคัญมากๆและเป็นข้อจำกัดที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปครับ Daniels เขากำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า ปริมาณการวิ่งที่ I-Pace ทั้งหมดใน 1 ครั้งที่เราซ้อมเนี่ยไม่ควรเกิน 8%ของระยะทางวิ่งรวมต่อสัปดาห์ของนักวิ่งคนนั้นๆ
8%เองเหรอคะ
ใช่ครับ และยังมีเพดานสูงสุดหรือ cap ไว้อีกชั้นหนึ่งด้วย คือไม่เกิน 10 กิโลเมตร หรือ 30 นาที แล้วแต่อะไรจะถึงก่อนนะครับ ต่อให้คำนวณ 8%ของระยะทางรวมแล้วมันจะมากกว่านี้ก็ตาม ก็ให้ยึดเพดานนี้ไว้
โห แค่ 8%หรือสูงสุด 10 กิโลเมตร 30 นาที ฟังดูเหมือนจะน้อยกว่าที่คิดนะคะ แต่มันก็สมเหตุสมผลนะคะ เพราะเป็นการฝึกที่หนักมากจริง ๆ การจำกัดปริมาณแบบนี้ก็เพื่อป้องกัน overtraining ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ โดยเฉพาะนักวิ่งที่อาจจะไม่ได้วิ่งเยอะมากต่อสัปดาห์ เช่นวิ่งรวมๆสัก 40 กิโลเมตรต่อสัปดาห์ 8%ของ 40 ก็คือแค่ 3.2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดไปทำตามเพดาน 10 กิโลเมตรเลยเนี่ย มันอาจจะหนักเกินไปมากๆ เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ แล้วก็ล้าสะสมได้ง่าย ๆ เลย กฎนี้จึงสำคัญมากครับในการควบคุมคุณภาพการซ้อมแล้วก็ลดความเสี่ยงด้วย
มีเทคนิคหรือกลยุทธ์อื่น ๆ อีกไหมคะ ที่จะช่วยให้การซ้อม I-Pace มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือว่าช่วยให้รับมือกับสถานการณ์ต่าง ๆ ได้ดีขึ้นนะคะ
มีครับ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน อย่างเช่น การรับมือกับลม อันนี้อาจจะดูละเอียดนิดนึง แต่เขาแนะนำว่าถ้าวันไหนอากาศเย็นๆ ควรจะวิ่งช่วง interval หรือช่วงหนักเนี่ย ให้วิ่งต้านลม เพื่อให้ลมช่วยระบายความร้อนออกจากตัวเรา
อ๋อเหรอคะ
แล้วพอช่วงพักช่วงเบา ก็ให้วิ่งตามลมเพื่อรักษาความอบอุ่นไว้ แต่ถ้าวันไหนอากาศร้อน ก็ให้ทำตรงกันข้ามเลยครับ คือวิ่ง interval ตามลม เพื่อลดภาระลงหน่อย แล้วค่อยมาวิ่งผลักต้านลมเพื่อช่วยระบายความร้อนแทน
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ หรือถ้าวิ่งกับเพื่อน การวิ่งตามกลุ่มหรือ drafting เนี่ยก็ช่วยลดภาระได้ 5-10%เลยนะครับ ในสภาวะลมแรงๆ มันก็ช่วยให้เรารักษา intensity ได้ง่ายขึ้น
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
แม้ว่าจะเป็นรอบสั้นๆ อย่าง 400 เมตร ก็ควรจะวิ่งที่ intensity หรือความรู้สึกเหนื่อยระดับ I-Pace เดียวกับที่เราใช้วิ่ง 1,200 เมตรนะครับ
แต่ pace มันอาจจะเท่ากันแต่ความรู้สึกตอนวิ่ง 400 เมตร มันจะสบายกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันจะรู้สึกง่ายกว่า ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย รอบสั้นๆ นี่มันง่ายไป วิธีปรับที่ถูกต้องตามหลักของ Daniels คือให้ลดเวลาพักลง หรือไม่ก็เพิ่มความยาวของรอบวิ่งไปเลย เช่น เปลี่ยนจาก 400 เป็น 800 เมตร
อ๋อ ไม่ใช่ไปเพิ่มความเร็วในรอบ 400 นั้นให้เร็วกว่า I-Pace เดิม
ถูกต้องครับ เพราะถ้าเพิ่มความเร็วมันจะทำให้ intensity เพี้ยนไป กลายเป็น R pace ไป ซึ่งไม่ใช่เป้าหมายของ I-Pace
แสดงว่าหัวใจหลักเลยก็คือความสม่ำเสมอจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่การพยายามไปทำลายสถิติตัวเองในสนามซ้อมทุกครั้ง
ใช่เลยครับ Daniels เตือนเรื่องนี้บ่อยมากว่าอย่าเป็น workout warrior หรือพวกที่ซ้อมหนักกว่าวันแข่งจริง การปรับ pace ขึ้นควรจะทำก็ต่อเมื่อมีผลการแข่งขันล่าสุดมายืนยันว่าเราฟิตขึ้นจริง ๆ หรือหลังจากที่เราซ้อมที่ระดับเดิมมาสัก 4-6 สัปดาห์แล้ว แล้วก็ควรปรับขึ้นทีละน้อยๆด้วยครับ ไม่เกิน 1 V unit เพื่อให้ร่างกายมันค่อยๆ ปรับตัวทัน
แล้วเรื่องจิตใจล่ะคะ การซ้อมแบบนี้มันดูต้องฝืนความรู้สึกพอสมควรเลย มีเทคนิคอะไรช่วยไหมคะ
จริงครับ มันท้าทายมากทั้งกายทั้งใจเลย เทคนิคหนึ่งที่ช่วยได้คือ ลองสร้างความหลากหลายใน session ดูครับ เช่นอาจจะผสมรอบวิ่งหลาย ๆ แบบ
เช่นยังไงคะ
เช่นอาจจะวิ่ง6คูณ2นาที แล้วต่อด้วย8คูณ1นาที แล้วก็8คูณ30 วินาทีอะไรแบบนี้ครับ โดยที่ทั้งหมดเนี่ยวิ่งที่ I-pace เดียวกันนะ แต่พอรอบสั้นลงเราก็อาจจะลดเวลาพักลงได้อีก มันก็จะช่วยลดความจำเจลงได้
อืม อืม น่าสนใจค่ะ
หรือการฝึกสมาธิ โฟกัสไปทีละรอบพอ Focus one rep at a time ไม่ต้องคิดถึงรอบที่เหลือทั้งหมด การใช้คำพูดกระตุ้นตัวเอง หรือการมีเพื่อนซ้อมด้วยกัน อันนี้ก็ช่วยได้เยอะมากครับ
เราพูดถึง I-Pace กันมาเยอะแล้วนะคะ แต่ในระบบของ Daniels เนี่ยก็มี R-Pace ด้วยใช่ไหมคะ มันต่างกันยังไงคะสองอันนี้เห็นเป็นการวิ่งเร็วๆเหมือนกันเลย
ครับ ต่างกันชัดเจนเลยครับ ทั้งเป้าหมายแล้วก็วิธีการฝึก I-Pace อย่างที่คุยกัน เป้าหมายหลักคือ VO2 max หรือเครื่องยนต์แอโรบิก เราจะวิ่งที่ intensity ประมาณ 95-100% VO2 max นาน 3-5 นาที แล้วก็พักสั้นๆ เท่ากับหรือน้อยกว่าช่วงวิ่ง เป็น active recovery
ค่ะ
ส่วน R-pace หรือ repetition เนี่ย เป้าหมายหลักคือเรื่องความเร็วโดยตรงเลยครับ แล้วก็ประสิทธิภาพการวิ่งหรือ running economy รวมถึงการฝึกฟอร์มการวิ่งที่ดีด้วย
อ๋อ เน้นคนละอย่าง
ใช่ครับ R-pace จะวิ่งที่ intensity สูงกว่า I-pace มาก ประมาณ 105-120% VO2 max หรือเทียบเท่า pace แข่งระยะ 800-1,500 เมตรเลยครับ แล้วก็จะทำในช่วงสั้นๆ เท่านั้น ไม่เกิน 90 วินาที หรือระยะทางประมาณ 400-600 เมตร แล้วที่สำคัญคือต้องพักนานมาก
พักนานเลยเหรอคะ
ครับ พักนานเป็น 2-3 เท่าของช่วงวิ่งเลย หรือพักจนรู้สึกว่าเกือบจะหายเหนื่อย เพื่อให้เราสามารถวิ่งรอบต่อไปได้เร็ว และฟอร์มดีจริง ๆ โดยไม่มีความล้าจากรอบก่อนมาสะสมรบกวน
ชัดเจนเลยค่ะ คนละเรื่องกันเลยจริง ๆ ทีนี้ถ้าเราอยากจะใช้ Interval สั้น ๆ อย่าง 200 หรือ 400 เมตร มาฝึกเพื่อกระตุ้น VO2 max แบบ I-Pace บ้างล่ะคะทำได้ไหมคะ หรือว่าระยะสั้น ๆ แบบนี้มันเหมาะกับ R-Pace เท่านั้น
ทำได้ครับ แต่ต้องจำเงื่อนไขสำคัญ 2 ข้อเลย คือ 1. ต้องวิ่งที่ intensity ระดับ I pace นะครับ ไม่ใช่ R pace
ซึ่งมันจะรู้สึกง่ายกว่าวิ่ง 400 R pace เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รู้สึกง่ายกว่าเยอะ แล้วก็ข้อ 2 คือ ต้องพักสั้นมาก ๆ ครับ work rest อาจจะเป็น 1.1 หรือน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำ
เช่น วิ่ง 400 เมตร ใช้เวลา 90 วินาที ก็พักจ็อกแค่ 60-90 วินาที
ประมาณนั้นเลยครับ เหตุผลที่ต้องพักสั้น ก็เพื่อไม่ให้ระดับ VO2 มันตกลงไปมาก แล้วเราอาศัยความถี่ของการวิ่งซ้ำๆโดยบ่อยนี่แหละครับ ในการกระตุ้น VO2 max แทนที่จะอาศัยความยาวของแต่ละรอบ ดังนั้นการทำ 12 คูณ 400 เมตรที่ I-Pace โดยพักแค่ 1 นาที มันจะให้ผลกระตุ้น VO2 max ที่ต่างจากการทำ 6 คูณ 400 เมตรที่ R pace ซึ่งวิ่งเร็วกว่า แต่พักนาน 3-4 นาทีอย่างสิ้นเชิงเลยครับ แบบแรกเน้น VO2 max แบบหลังเน้น Speed กับ Economy
เข้าใจแล้วค่ะ
การเลือกใช้ระยะ interval ต่างๆ ตั้งแต่ 200 เมตร ไปจนถึง 1,200 plus เมตรเนี่ย มันก็เอาไว้ใช้เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการฝึก หรือปรับตามช่วงของการฝึกซ้อมก็ได้ครับ เช่น ช่วงต้นซีซั่นอาจจะเน้น 400-600 เมตร เพื่อปรับฟอร์มก่อน ช่วงกลางซีซั่นก็เน้น 800ถึง1,200 เมตร เพื่อกระตุ้น VO2 max เต็มที่ พอช่วงใกล้แข่ง ปลายซีซั่นก็อาจจะกลับมาเน้น R pace สั้นๆ เพื่อทำความเร็วความคม
พอจะแนะนำหลักการในการวางแผนฝึก I-Pace แบบค่อยเป็นค่อยไปได้ไหมคะสำหรับนักวิ่งทั่วไปที่อาจจะซ้อมอยู่ประมาณ 30-50 กิโลเมตรต่อสัปดาห์นะคะ
ได้ครับแทนที่จะลงรายละเอียดเป็นรายสัปดาห์เป๊ะๆ ซึ่งอาจจะจำยากนิดหนึ่ง ลองดูเป็นหลักการในการพัฒนาดีกว่าครับ ไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนก็ตาม 1. เริ่มต้น อาจจะเริ่มด้วยช่วงวิ่งที่สั้นกว่าเป้าหมายนิดหน่อย เช่น เริ่มที่ 2 นาที หรือระยะทางสั้นๆ อย่าง 400 หรือ 600 เมตร จำนวนรอบก็ไม่ต้องเยอะมาก พักก็เท่ากับเวลาวิ่งไปก่อนครับ
ค่ะ เริ่มเบาๆก่อน
2. เพิ่มปริมาณ พอเริ่มชินแล้วให้ค่อยๆ เพิ่มจำนวนรอบขึ้นก่อนครับ โดยที่ยังคงความยาวของรอบวิ่งกับเวลาพักเท่าเดิมอยู่
เพิ่มจำนวนก่อนเพิ่มความยาว
ใช่ครับ 3. เพิ่มความยาว พอเราทำจำนวนรอบที่มากขึ้นได้แล้ว ค่อยๆ เพิ่มความยาวของช่วงวิ่ง ให้เข้าใกล้ 3-5 นาที หรือระยะทาง 800-1,200 เมตร ตอนเพิ่มความยาวอาจจะต้องลดจำนวนรอบลงนิดหน่อยในช่วงแรกนะครับ โดยยังคงรักษา intensity เดิมไว้ แล้วก็ปรับเวลาพักให้เหมาะสม ยังคงประมาณ 1.1 หรือน้อยกว่า
ค่ะ
4. ลดเวลาพัก อันนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ฟิตขึ้นมาก ๆ แล้ว อาจจะลองท้าทายตัวเองด้วยการลดเวลาพักลงเล็กน้อยก็ได้ครับ เช่น จากเดิมพัก 1.1 ก็อาจจะลดเหลือ 1.075 แต่ต้องระวังมาก ๆ ว่า intensity โดยรวมมันจะไม่สูงเกินไป จนกลายเป็นการซ้อมที่หนักเกิน
อืม ต้องระวัง
5. เช็คกฎเสมอ ไม่ว่าเราจะปรับแผนแบบไหน ต้องเช็คเสมอครับว่าระยะทางรวมของ I-Pace ในวันนั้น มันไม่เกิน 8%ของระยะทางวิ่งรวมต่อสัปดาห์ของเรา และต้องไม่เกินเพดาน 10 กิโลเมตรหรือ 30 นาทีด้วย
ค่ะ ค่ะ
หลักการก็คือค่อยๆ เพิ่มความท้าทายทีละอย่างครับ อย่ารีบร้อนแล้วก็ฟังร่างกายตัวเองเป็นหลักเสมอ pace ที่ใช้ก็ควรจะปรับตามค่า V dot ล่าสุด หรือตามความรู้สึกในวันนั้นๆด้วย ส่วนใครที่อยากดูตัวอย่าง Workout ที่เป็นโครงสร้างแบบ 12 สัปดาห์สำหรับระดับ Beginner Intermediate Experience จริง ๆ สามารถเข้าไปดูได้ในรายละเอียดของตอนนี้เลยนะครับ เราใส่ตัวอย่างไว้ให้แล้วครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ข้อมูลแน่นมาก ๆ เลยค่ะวันนี้ สรุปได้ว่า I-Pace เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ ในการพัฒนา VO2 max หรือขนาดเครื่องยนต์ของนักวิ่ง ถ้าเราเข้าใจหลักการแล้วก็ใช้มันอย่างถูกต้อง โดยเน้นที่ intensity ที่เหมาะสม ไม่ใช่แค่ speed อย่างเดียว
ใช่ครับ keyword สำคัญเลยก็คือ intensity ที่ถูกต้อง ช่วงวิ่ง 3-5 นาที active recovery พักเท่ากับหรือสั้นกว่า และคุมปริมาณรวมไม่เกิน 8%หรือ 10 กิโล 30 นาที นี่คือหัวใจของ I-Pace ตามหลัก Jack Daniels นะครับ
และประโยชน์ของ VO2 max ที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ทำให้เราวิ่งดีขึ้น วิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดในระยะยาวด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ ทั้งเรื่องวิ่งและเรื่องสุขภาพเลย
ถูกต้องที่สุดครับ เป็นประโยชน์ 2 ต่อเลย
ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิด แล้วก็ลองสังเกตตัวเองกันดูนะคะ นอกเหนือจากตัวเลข pace หรือ heart rate ที่เราดูกันแล้วเนี่ย มีสัญญาณอะไรจากความรู้สึกภายในร่างกาย ที่จะบอกเราได้บ้างว่าเรากำลังฝึกที่ intensity ระดับ VO2 max ได้พอดีจริง ๆ และเมื่อไหร่ที่เราควรจะเชื่อความรู้สึกตัวเอง แล้วตัดสินใจหยุดพัก แม้ว่ายังวิ่งไม่ครบเซตตามแผนที่วางไว้ ลองนำไปใช้กับการซ้อมครั้งต่อไปดูนะคะ และสำหรับใครที่สนใจอยากจะเจาะลึกเรื่อง R-Pace ต่อ ซึ่งเป็นการฝึกความเร็วอีกแบบหนึ่งก็สามารถย้อนกลับไปฟัง City Trail Talk ตอนที่ 210 ได้เลยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คือภาพรวมของการฝึกซ้อม I-Pace ที่นักวิ่งทุกคนควรรู้ มันไม่ใช่แค่การวิ่งเร็ว แต่คือการฝึกแบบมีเป้าหมาย เพื่อพัฒนาความสามารถร่างกายขั้นสูงสุด ฝึกแบบนี้เป็นประจำ จะช่วยให้คุณวิ่งได้ดีขึ้นในทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็น 5K 10K หรือมาราธอน ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ฝากแชร์ให้เพื่อนนักวิ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า นี่คือ City Trail Talk Podcast ซ้อมอย่างเข้าใจวิ่งอย่างมั่นใจ